우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink นะคะ วันนี้เราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะมา unbox ของกินกันค่ะ ก็คือบัวนะคะได้ฝากรุ่นน้องนะคะในการ ซี เอฟ ของมาจากไลฟ์ของคุณพิมรี่พายนั่นเองโอ้โหกล่องสวยมาก มีความสีม่วงแบบว่าดูดีมากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าค่าส่งอ่ะเขาเป็นแบบเหมารวมนะคิด เก้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะสั่งอะไรก็จะเป็นแบบจ่ายราคานี้นะคะ เพราะฉะนั้นกล่องที่ได้ก็จะกล่องใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราก็จะต้องจัดเต็มให้มันคุ้มกับค่าส่งใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะว่าบัวสั่งอะไรมาบ้างเย้ เรียกได้ว่าห่อมาแบบแน่นหนาใช้ได้อยู่นะ นี่ไงสิ่งที่บัวรอคอยนะคะ น้ำปลาร้าแม่อีพิมนะคะ จะอร่อยเด็ดดวงแซ่บนัวไหมนะห่อ bubble มาเป็นอย่างดีมากๆเลย พริกทอดนะคะ ชอบที่แบบเขามีความเป็นซีลปิดซิปล็อกแบบนี้นะคะ ดีจังเลย อุ้ยหน้าตาจากในรูปนี่คือแบบดูนัวมากเลยอ่ะ มีแบบใบมะกรูดอยู่ด้วยโอ้โหผักอบกรอบนะคะ ตราแม่อีพิมนะคะโอ้ ก็ดูมีผักหลากหลายชนิดอยู่นะ เนี่ยเห็นกันชัดๆเลยนะคะ เป็นถุงแบบใสเนาะนี่เป็นบีทรูทถั่วฝักยาว มีมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ ฟักทองเนาะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนี่มีกระเจี๊ยบด้วย ดูแล้วมีความดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่บัวสั่งมานะคะ เดี๋ยวจะบอกราคาให้นะ น้ำปลาร้านะคะสองขวดร้อยนะคะ ปกติเนี่ยขวดละห้าสิบห้าบาทนะคะ แต่เขาก็คือจัดโปรอยู่ ผักอบกรอบนะคะสามร้อยสามสิบบาทค่ะ พริกทอดนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็รวมค่าส่งนะคะอีกเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สนนราคาทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ ก็คือราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการชิมผักอบกรอบกันเลย เพราะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดังแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะอ่ะกินผักค่ะ ขอเริ่มที่อะไรเนี่ย ถั่วฝักยาวก่อนเลยนะคะ ให้มาชิ้นยาวอยู่นะ ถั่วฝักยาวมีความสีเขียวดูแบบ น่ากินเลยทีเดียวเชียว อืม กรอบให้ได้ อืม ไม่มีกลิ่นความเหม็นเขียวรสชาติแบบ พอกัดเข้าไปแล้วมีความแบบหวานนิดๆแล้วก็กรอบนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเอาให้เบบีทานได้นะ เพราะว่ามันเป็นผักด้วย อันนี้นะคะคือบีทรูทสีสวยมากเลย อือหือ คือดีอ่ะ ปกติบีทรูทอะมันจะมีแบบกลิ่นดินๆนิดนึง แต่ทีนี้พอเอามาอบกรอบแล้วอะ ไม่มีเลย ไม่มีกลิ่นดิน น้องคือกระเจี๊ยบค่ะทุกคน อืม ดีอ่ะทุกคนโบเคยซื้อกระเจี๊ยบอบแห้งให้ลูกกินแล้วปรากฏว่าลูกชอบนะคะ อันนี้ก็น่าจะชอบ อืม อืมอยากให้ได้ยินเสียง อือหือกรอบมาก เอ เอส เอ็ม อาร์ ผักอบกรอบนี่เดี๋ยวโบได้สั่งใหม่แน่นอน เขาว่าแบบ เฮ้ยใช้ได้เลยอะ กรอบด้วย แล้วนี่ถือว่าราคาแบบไม่แพงนะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นอะถุงเล็กๆ มีแค่ประมาณสิบกว่าชิ้นแบบกระเจี๊ยบสิบกว่าชิ้นก็ เกือบเกือบสี่สิบบาทแล้วอะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อืม มันฝรั่ง เหมือนนี่เลย ไอ้ potato stick ของ ญี่ปุ่นอะ อร่อยผ่านซื้ออีกครั้งแน่นอน และสิ่งนี้คือสิ่งที่รุ่นน้องแนะนำค่ะ บอกว่าไอเนี่ยคือแบบนัวมาก เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าความนัวของเขานะคะ เป็นยังไงนะ นี่โบสั่งแบบถุงใหญ่มาเลยนะจ๊ะ ดูความแดงของเขานะคะ อือหือ มีความแบบเหมือนเห็นเป็นสมุนไพรเบาๆด้วยนะ นี่บัลเริ่มบัเทิมนะคะ ต้องกินไซส์นี้แหละ มันจะได้มีความแบบว่า รสชาติเข้มข้น หืม ผงนัวหนักมาก รสชาติเข้มข้นมากจริงอันนี้ ดูดินิ้วติดสีแดงเลยนะคะ เป็นรสต้มยำ แต่ว่าแบบไม่ได้อมเปรี้ยวอะไรมากมาย ไม่ได้มีกลิ่นมะนาวฉุนนะ ก็ถือว่าผ่านอยู่ ทำไมโบรู้สึกเหมือนมันมีความแบบหม่าล่าเบาๆก็ไม่รู้อะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ถามว่าจะซื้ออีกไหมอืม ก็อาจจะซื้อ แต่คงซื้อเป็นไซส์เล็กอะเพราะแบบไซส์ใหญ่นี่คือให้เยอะมากจริง ไม่รู้เมื่อไหร่จะกินหมด มันอาจจะแบบมีความไม่กรอบก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะซื้อไซส์ใหญ่ควรจะต้องมีเพื่อนช่วยกินเยอะๆ ต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยมากๆเลยก็คือการชิมน้ำปลาร้านั่นเอง โบบอกเลยนะว่าโบเป็นคนที่คลั่งรักปลาร้ามากๆ ในสัปดาห์หนึ่งโบจะต้องกินปลาร้าไม่งั้นโบจะแบบลงแดงเหรอ ทำนองนั้นแบบไม่ต้องเป็นส้มตำปลาร้าก็ได้นะ บางทีก็คือเอาน้ำปลาร้ามาจิ้มผักอะไรเงี้ย คือแบบซอยหอมแดงใส่พริกอะไรเงี้ยเท่านั้นเลยนะคะ มีชีวิตอยู่ได้หรือแบบราดลงบนไข่เจียวกินกับข้าวร้อนๆก็คือฟินแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้ำปลาร้าของคุณพิมรี่พายจะเป็นยังไงนะคะ ถูกใจเราหรือเปล่า แต่เป็นความชอบส่วนตัวนึกออกไหมคนอื่นก็อาจจะแบบว่าเออ ชอบเจ้านั้นชอบเจ้านี้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นการพูดถึงลิ้นของเรานะคะ และสิ่งนี้นะคะก็คือเครื่องเคียงที่เราจะกินคู่กับน้ำปลาร้า แตนแตนจริงจังไปอีก ข้นๆคักๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้คักถึงขั้นแบบเหนียวๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมแบบน้ำปลาร้าเพียวๆกันก่อนเลยนะคะ จิ้มกับผักละกันเนาะ เรายังไม่ปรุงอะไรทั้งนั้น นี่นะคะ อืม จากประสบการณ์การกินปลาร้าของแม่นะคะ รสชาตินัวเค็มนิดๆ ไปเอาหน่อไม้มาจิ้มนะคะ อืม อร่อยอ่ะ เทจากขวดแล้วกินเลยนี่ถือว่าได้เลยนะ สี่ร้อยมิลลิลิตร คุ้มอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะแพงกว่าตามที่เราซื้อตามตลาดอะไรเงี้ย อืม อร่อยอ่ะ นัว ชอบ คักอีหลี ใช่เลย อืมแค่มีปลาร้าหนึ่งขวดแล้วก็จิ้มผักต้มกินกับไข่เจียวก็คือแบบชีวิตมีความสุขอะเอาจริง หอมแดงกับผักชีฝรั่งนะคะ พริกป่นนิดนึงจ้า ก็มีความหอมเครื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่โบรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเค็มเหมือนกันอะเวลาที่เราใส่ถ้าใครไม่ชอบเค็มมากๆก็อาจจะเติมน้ำซุปลงไปหรือเติมน้ำเปล่าแบบร้อนๆลงไปนิดนึง เป็นคลิปที่เพลินมากๆเลย ทำแล้วมีความสุขมากไม่เครียดเลย ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นี่ทุกคนน่าจะหิวข้าวตามเราแล้วแหละ <laughs> อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการเอ่อรีวิวกิน <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีเจ้าไหนเด็ดๆนะคะ หรือว่าเป็นแม่ค้าเองนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ขายของบอกบัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวบัวจะไปตามซื้อแน่นอนค่ะ บัวนี่ก็แบบเป็นสายกินอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อร่อยค่ะ